วางมือลงนะ คุณยายทำไม มาโหงมาเหง สงสัยจะภาวนาหนัก ไม่ได้นอน ร่างกายมันก็อาจจะประท้วง ก็ไม่เป็นไรหรอกธรรมดา เอาชีวิตให้มันรอด ให้มันปลอดภัยอย่าเพิ่งตายในพรรษา ภาวนาก็ภาวนา ถ้ามันไม่ไหวก็พัก ภาวนาเนี่ยมันก็ภาวนาได้ทุกที่นะเนี่ย แต่ว่าบางทีมันก็ต้องมีหมู่มีคณะ แต่ว่าบางคนก็ชอบอยู่คนเดียว ชอบเก็บตัวก็ไม่อยากวุ่นวาย ไม่อยากคุกคี พอจะวุ่นวายบางทีมันก็ไม่สงบ อันนี้แต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกัน แต่ว่าจะชอบอะไรยังไงก็ขอให้เราได้ขัดเกลาตนเอง ลดละ ในการที่จะให้เราเกิดความเจริญ อันนี้แหละเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าคนอื่นเขาไม่ได้ทุกข์กับเรา ถ้าเราไม่สามารถจัดการกับตนเองได้ เราก็จะทุกข์กับตนเอง เรื่องของตนเองก็มากที่เราจะต้องจัดการ ถ้าเราไม่รู้จักรับผิดชอบตนเองก็จะเป็นภาระของคนอื่น และถ้าเราไม่รู้จักลดละปล่อยวางคนอื่นก็จะเป็นภาระของตนเอง ทำให้ตนเองต้องเหนื่อยกับเขา ทุกข์กับเขา อันนี้เราจะทำอย่างไรจะรับผิดชอบตนเองได้ ไม่ให้เป็นภาระของคนอื่น และเราจะต้องไม่เอาคนอื่นมาเป็นภาระ ที่เราจะต้องละเขาต้องปล่อยต้องวางเขา อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะ บางคนอยากเหมือนกับไม่ให้เป็นภาระของคนอื่น แต่ว่าเอาคนอื่นมาเป็นภาระก็มี เราเนี่ยก็รับผิดชอบตนเองดูแลตนเอง คิดว่าตนเองดี แต่บางทีมันอยากให้คนอื่นดีด้วย ก็เมื่อยนำผู้นั้นเมื่อยนำผู้นี้ เพราะว่าเราอยากให้เขาดี บางทีเราก็เลยต้องยอม ยอมเหนื่อยยอมลำบากเพื่อให้คนอื่นได้ดี อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณา คือถ้าทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็ต้องปล่อยวาง เพื่อไม่ให้เราทุกข์กับเขาจนเกินไป แต่บางคนเดี๋ยวนี้ทุกข์กับความไม่ดีของคนอื่น คือไม่ได้ช่วยให้เขาแบบดีขึ้นนะ แต่ว่าไปเอาความไม่ดีของคนอื่นมาทำให้ตนเองเป็นทุกข์ ไปโกรธ ไปเกลียด ไม่พออกพอใจ ยึดถือ ความชั่วของคนอื่น แล้วก็ทำให้ตนเองเป็นทุกข์ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องปล่อยวางความชั่วของคนอื่นให้ได้ เพื่อไม่ให้ตนเองเป็นทุกข์กับความชั่วของเขา ถ้าไม่งั้นเราก็จะวนเวียนเหนื่อยกับคนนั้นเหนื่อยกับคนนี้ทุกข์กับคนนั้นทุกข์กับคนนี้ บางทีเราก็ยังมีอะไรหลายอย่างที่เราต้องจัดการกับตนเอง พวกเราทั้งหลายมาแสวงหาความสงบ ความสงบภายนอก ที่เราออกจากบ้านออกจากเรือน ออกจากการไปแบบดิ้นรนแข่งแย่งแข่งขัน อันนี้ก็ถือว่าเราแบบ โชคดีแล้วนะ ที่เราละมาได้ ออกมาได้ เพราะว่าสังคมภายนอกเนี่ยโอ้ย บางทีมันโหดร้ายจริงๆนะ บางคนไม่น่าทุกข์ก็ทุกข์ บางคนไม่น่า มีปัญหาก็มีปัญหา ความโลภความ โกรธความหลงการแข่งแย่ง การอิจฉาริษยา หรือว่าความน้อยอกน้อยใจความคิด ที่มันทำให้ตนเองต้องเครียด บางคนกลายเป็นโรคคิดมากกลายเป็นโรคซึมเศร้า ทำลายตนเองจนบางครั้งก็จบชีวิตของตนเอง ซึ่งบางครั้งไม่น่าที่จะเป็นเพราะว่าไม่ทุกข์ขนาดนั้นแต่ว่าจิตใจมันทุกข์ มันไม่ไหว บางทีมันก็เลยแบบ ไม่อยากเกิดไม่อยากอะไรแบบมาทุกข์อีกแล้วจะไม่มีทางที่จะพ้นทุกข์ ก็คิดไปว่าตายแล้วจะพ้นทุกข์ฆ่าตัวตายไหม มีข่าวหลายข่าวที่ดูบางคนแบบ พากันไปกระโดดน้ำตายอ๋อคือกาวะ บางคนก็แบบ ทำร้ายตนเองจนตาย ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสงสารมากนะคือเขาคงทุกข์มาก ทรมานมาก จิตใจมันไม่ไหว กายมันอยู่ได้อยู่ แต่ว่าใจมันไม่ไหว พุทธศาสนาเนี่ยจึงเป็นทางออกที่สำคัญเลยนะ เหมือนกับเป็นที่พึ่ง คือบางครั้งบางทีเราก็ไม่เข้าใจเขาด้วยว่า ทำไมเขาคิดอย่างนั้นเขาพูดอย่างนั้นเขาทำอย่างนั้น เหมือนเขาโง่ แต่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนป่วย คือบางครั้งเราจะคิดว่า เขาเป็นคนโง่เป็นคนไม่ดี ท่านี้บางทีมันก็เหมือนกับไปซ้ำเติมเขา เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาก็คงไม่อยากทุกข์หรอกเขาก็ยังไม่อยาก เป็นคนไม่ดีไม่อยากเป็นคนชั่ว แต่เพราะว่าเขายังมีกิเลส ปัญญาเขาไม่ถึง ถ้าเรามีธรรมะ เราจะย่องจิตใจอยู่เหนือเขา คือมองเขาเหมือนเป็นคนป่วยมองเหมือนเขาเป็นคนแบบน่าสงสาร สัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ชีวิตเขาทุกข์กว่าเรา ชีวิตเขาโง่กว่าเราเขาแบบบาปกว่าเราอะไรกว่าเราเนี่ยเรายิ่งต้องเห็นใจ เราช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้ก็ต้อง ปล่อยวางหรือว่าไม่ไปซ้ำเติมไม่ไปดูถูก เพราะถ้าเราไปคิดอย่างนั้นเราก็ทุกข์กับเขาไปด้วย ถ้าเราคิดดีกับเขาเนี่ยเราก็จะไม่ทุกข์กับความชั่วของเขา แต่ถ้าเราคิดไม่ดีกับเขาเราก็จะทุกข์กับความชั่วของเขาทั้งที่เราไม่ได้ทำชั่วกับเขา พุทธศาสนาจึงให้เราเนี่ยยกจิตใจเราให้อยู่เหนือเขาให้ได้